สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้พอดีว่าเราลองสั่งซื้อตัวหูฟังไร้สาย Lenovo มานะครับ เพราะว่าเห็นว่าเขาลดราคาแล้วก็ซื้อมาในราคา สองร้อย กว่าบาทนะครับ เราก็เลยลองมาดูว่าการใช้งานการเชื่อมต่อมันเป็นยังไง มันยากมันง่ายมันเร็วไหมแล้วก็ เอ่อเสียงเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาเชื่อมต่อให้ดูกันว่าเชื่อมต่อแล้ว ใช้ง่ายใช้ยากลองมาดูกันนะครับ นี่ก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นกลมๆนะครับ เป็นแบนนะครับ เปิดฝามาก็มีหูฟังแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเชื่อมต่อกันเลยนะครับว่า เราสามารถเชื่อมต่อได้รวดเร็วขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราลอง ต่อกันนะครับ ใช้ Android นี่แหละ นี่นะครับ Setting นะครับ แล้วก็ Connect นี่ Device อ่ะลองดู อ่าเราเปิดให้มันค้นหานะครับ ดู New Device ตรงนี้ ตอนนี้กำลังค้นหาอยู่นะครับ ยังไม่ขึ้นขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ตัว เอส ที สามสิบแปด นะครับ ที่กล่องมันจะบอกไว้นะครับ ที่กล่องบอกไว้ตรงนี้ นี่นะครับ เอส ที สามสิบแปด ตรงนี้เราก็เลือกไป ตอนนี้มันขึ้นว่า pairing อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันว่านานไหม เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ใช่ไหมครับอ่า อ๋อยัง มันแพรใหม่นะครับ โอเค อ่า connecting แล้วนะครับ active นะครับ จะเห็นว่ามันโชว์แบตให้ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ตัวหูฟังของเราเนี่ย นะครับ Lenovo ที่ว่าเนี่ย แบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ก็คือแบตเต็ม นะครับ อ่าแบตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย งั้นเดี๋ยวเราลองใช้งานดูนะครับว่า เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองหูเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลอง เปิด YouTube แล้วกันนะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ แล้วก็ถือว่าใช้งานง่ายชัดเจน ก็ต้องบอกว่าถือเป็นรุ่นที่ใช้งานง่ายนะครับอ่าก็วันนี้เราลองมาใช้งานให้ดูกันว่า เอ๊ะราคา สองร้อย กว่าบาทเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงนะครับ การใช้งานเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงแล้วก็ใช้งานได้สะดวกเลยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ Lenovo นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับ ว่าเป็นบลูทูธเวอร์ชันห้า นะครับ แบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้งานได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ easy to use นะครับ ก็ถือว่า easy to use จริง ๆ นะครับ ก็รู้สึกว่าซื้อมาเนี่ย แล้วก็ใช้งานได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับสำหรับวันนี้ให้ดูกันสั้นๆประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวดูคลิปถัดไปของเรากันในเรื่องอื่นๆกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ